ต่อสิครับ
ใช่อยากให้อยู่ต่อเพื่อเราจะได้ทำมาหากินได้
เพราะเป็นที่ เราอาเป็นที่ทำมาหากินให้เรา
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าเราไปขายที่อื่นถามที่ว่าเราขายที่นี่มาสี่สิบกว่าปี
ครับ
แล้วเราจะไปเริ่มต้นนับศูนย์ที่ไหนได้ ใช่ไหม
นี่เป็นความรู้สึกของผู้ค้าในตลาดหน้าวัดพญาปราบอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการหลังทราบว่ากำลังจะมีการรื้อถอนตลาดที่พวกเขาค้าขายมานานเกือบ สี่สิบ ปีเนื่องจากปัญหาข้อพิพาทที่ดิน ในอดีตพื้นที่ตลาดแห่งนี้เป็นคลองที่ถูกถมแปรสภาพเป็นถนนสาธารณประโยชน์โดยหน่วยงานที่ดำเนินการและรับผิดชอบคือเทศบาลเมืองพระประแดงซึ่งเริ่มเปิดพื้นที่ให้เช่าค้าขายตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เก้าสิบวัน นับตั้งแต่ที่พี่ไปฟัง
จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้เจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกับตลาดแห่งนี้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองว่าการจัดตั้งตลาดของเทศบาลเป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากผิดวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์ที่ดินที่ระบุว่าเป็นถนนสาธารณประโยชน์นอกจากนี้ยังเป็นการกระทำละเมิดของหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐต่อเจ้าของที่ดินเนื่องจากตลาดของเทศบาลบดบังอาคารพาณิชย์จนไม่สามารถทำการค้าได้
บ้านพี่อ่ะติดกับถนนสาธารณประโยชน์
อืม
แต่ ตอนแรกแม่ค้ามาเนี่ยชั่วคราวเขาบอกว่าชั่วคราวแต่เขาก็ถาวรไปเลย
อืม อืม
แฟนพี่ก็เลยฟ้อง
ทางผู้ค้าบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินว่างเปล่าเพิ่งจะมาสร้างอาคาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็น
เหรอ
ตอนแรกตรงเนี้ย มันก็เป็นบ้านไม้เงี้ยค่ะ
ครับ
อากงพี่อ่ะ
ครับ
นะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ยังไม่ได้ปลูกตึก
ครับ
แต่แม่ค้าเนี่ย มากางเต็นท์ขายเป็นชั่วคราว
จากปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้นศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นให้เทศบาลเมืองพระประแดงดำเนินการรื้อถอนตลาดพร้อมให้จัดทำพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นลานจอดรถและถนนสาธารณประโยชน์ดังเดิม ส่งผลให้ผู้ค้าในตลาดได้รับผลกระทบเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้รับทราบถึงรายละเอียดที่ชัดเจนในปัญหาข้อพิพาทดังกล่าวซึ่งทางเทศบาลเพิ่งดำเนินการแจ้งต่อผู้ค้าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมว่าจะดำเนินการรื้อถอนตลาดโดยให้ผู้ค้าดำเนินการคืนพื้นที่ให้กับเทศบาลภายใน สามสิบ วัน
ผู้ค้าในตลาดไม่มีใครทราบเลย
อืม
นะครับพอมาทราบเอาตอนหลังก็คือว่าตลาดจะถูกรื้อแล้ว
อืม
คือแค่ตรงนั้นเองก็ซึ่งทำให้พวกผมนี้ซึ่งเป็นผู้ค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ย
ครับ
ตกใจแล้วก็รู้สึกใจหายเป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับ แล้วทำให้มีความรู้สึกเสียใจอะว่าเราอยู่ทำมาหากินอยู่ที่เนี่ยนะครับ มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วอะ
อืม
นะครับผมแล้วเราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลย แล้วอยู่ดีๆทางเราถูกฟ้องได้ยังไง
ครับ
นะฮะเราเป็นผู้ค้าแม่ค้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองพระประแดงดำเนินการติดประกาศคำสั่งศาลระบุว่าในวันพรุ่งนี้ทางเทศบาลจะดำเนินการรื้อถอนตลาดซึ่งผู้ค้าที่มีอยู่กว่า หกสิบ รายต่างวิตกกังวล เพราะจากการพูดคุยกับทางเทศบาลหลายครั้งก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงแนวทางในการช่วยเหลือผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาพิพาทในครั้งนี้ประภาส เลิศวิไลไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะเรื่องของปัญหาการรื้อตลาดวัดพญาปราบนะคะที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ผู้ที่เดือดร้อนนะคะมาร่วมพูดคุยบนเวทีสองท่านเป็นตัวแทนนะฮะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะคุณสมจิตเมตไตรพันธ์นะคะเป็นตัวแทนผู้ค้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองคุณธาดาลิขิตสิริวัฒน์นะคะตัวแทนผู้ค้าเช่นเดียวกันนะคะและเดี๋ยวทางอาจารย์เจตจะได้ช่วยให้คำแนะนำนะคะเรียนถามในส่วนของทางพี่สมจิตนะคะว่าณตอนนี้เนี่ย คำสั่งที่เราได้รับมานะคะเราต้องรื้อ
ค่ะ
แผงภายในเมื่อไหร่คะ
อ่าปิดมาปิดประกาศเมื่อเช้านี้เองค่ะ
เมื่อเช้านี้เช้าเก้ากันยายน
ค่ะ ใช่แล้ว
เนื้อหาสาระอ่า
เลิกวันที่สิบ
สิบเดือน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
สิบกันยายนพรุ่งนี้
ค่ะ
ติดวันนี้หรือพรุ่งนี้
ค่ะ
คนมาติดนี่ใครพอจะทราบไหมคะ
อ่า เป็นเทศกิจของเทศบาลค่ะ
เทศกิจของเทศบาล
ค่ะ
และหลังจากที่พวกเราเห็นประกาศปุ๊บรีบไปหาท่านนายกทันทีหรือเปล่าคะหรือว่าได้มีใครประสานกับนายกบ้างหรือยังคะ
อันนี้เราพอทราบนะคะ ว่าแต่ไม่ทราบว่าเขาจะมาเมื่อไหร่
พอทราบว่าจะมีการรื้อถอนแต่ไม่รู้ว่าจะให้มารื้อเมื่อไหร่
ใช่ใช่ถูกต้อง คือเราทราบต่อเมื่อคือมีเจ้าหน้าที่ของศาลเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
มาเทศบาลมาตตลาด พวกเราแม่ค้าก็ตกใจว่าเจ้าหน้าที่ศาลมาทำไมกัน เราจึงเข้าไปถามว่าเออคุณพี่มาทำไมคะเขาบอกว่าเทศบาลเนี่ยแพ้ความ
อืม
ให้รื้อตลาด
นี่เราพอรู้พวกเราพอรู้
อ่าเพิ่งจะรู้เมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสองอาทิตย์ทางเทศบาลก็เรียกให้เราเข้าไปประชุมบอกว่าจะต้องรื้อตลาดเพราะศาลมีสั่งให้รื้อ อันนี้คือทางผู้ค้าถึงได้รับทราบ
แต่ตอนนี้สิ่ง
ตรงจุดนี้
ค่ะสิ่งที่เราอยากให้มีการช่วยเหลือด่วนก็คือช่วยกันนะคุณธดานะฮะหนึ่งคือ
คือผมอยากจะให้ทางรายการช่วยนะครับว่า แล้วสื่อไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับ ว่าพวกผมอยู่ที่ตลาดเนี้ย มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่ผมอายุหกขวบ จนปัจจุบันผมอายุสี่สิบแล้ว ความเป็นมาในตลาดตรงเนี้ยพวกเราอยู่กันมาแบบ อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ตลาดนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตพวกเรามาจากรุ่นสู่รุ่น นะครับ แล้วเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรกับใคร นะครับแล้วก็ตลาดแห่งนี้ผู้สัญจรไปมาก็สัญจรได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางรถหรือผู้สัญจรทางเท้าก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย
ค่ะ
นะครับแถมตลาดของเราเนี่ย นะครับยังมียามเฝ้าตลาด ในกลางค่ำกลางคืน แล้วคุณออนมาครับปกติแล้วตลาดเนี่ย ตลาดพระประแดงเนี่ยมันจะมีสองช่วง ช่วงของผมก็คือช่วงเช้าแล้วมาปิดช่วงดึกแล้วปกติก็จะมีตลาดในซึ่งเป็นตลาดเช้าก็จะมีคนมาจับจ่ายซื้อของในช่วงตีสองตีสามก็ต้องเดินผ่านตลาดเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็ปลอดภัยเพราะตลาดเรามียามให้ นะครับแล้วการทำความสะอาดบูรณาการของตลาดเราก็เราก็คุยกันของทุกแผงอยู่แล้วว่าขยะของใคร ของตลาดนั้นถึงเวลาตอนปิดร้านก็นำขยะออกมาตั้งไว้ตรงกลางถนนทางเทศบาลก็จะมีมามาเก็บกวาด
คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะแต่ประเด็นที่สำคัญก็คืออย่างที่เห็นในรายงานของคุณประภาสผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าเป็นเรื่องของ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยนะครับ ครับ
ผู้ที่เขาอยู่ในตึกแถว ที่ติดตลาดแล้วเขาก็ร้องเรียนมานะคะว่าเขาเสียโอกาสนะแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาด้วยแต่ก็เป็นคดีความจนถึงศาลปกครองสูงสุดแล้วนะคะที่ที่มีการ พิพากษาลงมานะคะมีการรื้อถอนแต่ว่าผลกระทบก็คือ หนึ่งเราไม่อยากมีการรื้อถอนตลาดใช่ไหมฮะจะมีวิธีการไหนได้บ้างกับสองเนี่ยหากแม้ว่ารื้อถอนจริงๆเนี่ยแล้วจะให้พวกเราไปอยู่ที่ไหนอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าที่ที่พวกเราต้องการคำตอบ
ครับ คือตรงนี้นะคุณคุณออกมาครับ การรื้อถอนของคุณในครั้งนี้ ท่านรื้อถอนด้วยความเป็นธรรมไหมครับ ผมอยากจะทราบตรงนี้ ตอนที่ก่อตั้งตลาดนี้ขึ้นมาผมเล่าความเป็นมาสักเล็กน้อย ถมจากคลองสาธารณประโยชน์ขึ้นมาเป็นถนนสาธารณประโยชน์ แล้วผมต้องขอกราบขอขอบคุณท่านอดีตนายกเทศมนตรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เปลี่ยนจากถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้มาเป็นตลาดให้กับผู้ค้า
นั่นแหละเป็นประเด็นให้มีการร้องเรียน
ตอนนั้น ตอนนั้นครับตอนนั้นไม่มีการร้องเรียนนะฮะ
อืม เพิ่งมามีตอนนี้เนี่ยนะ
ไม่มีเลยครับตอนนั้นไม่มีการร้องเรียนอะไรใดๆทั้งนั้นเลยครับคุณเอามา
เข้าใจมีตอนนี้นี่แหละใช่ไหมคะ
เพิ่งจะมีมาตอนนี้ตอนนั้นปุ๊บเนี่ยซึ่งแม่ค้าตลาดเนี่ย มีการแย่งกันในการทำมาค้าขาย
เข้าใจนะคะ
นะครับประมาณนั้น
เราเรามาคุยณตอนนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เจษฎาทราบนะคะว่า
ครับผม ครับผม
ศาลปกครองสูงสุดชี้มาแล้วนะคะว่าต้องรื้อมีทางออกให้กับแม่ค้าเหล่านี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ครับเอ่อ อันนี้เป็นเรื่องของ คนที่อยู่ในบ้านตึกแถวนะฮะที่อยู่ติดกับตลาดตรงนี้นะครับ เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยก็คือไปฟ้องเทศบาลนะครับในเรื่องของการที่เอาถนนสาธารณะ เอามาทำตลาดนะครับ เอ่อเผอิญพวกผู้ค้าทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เข้าไปเป็นคู่กรณีอยู่ในคดีนั้นเพราะไม่รู้เรื่อง
ครับ ไม่รู้ครับ
นะครับ คดีมันก็ดำเนินการมาจนกระทั่งศาลปกครองชั้นต้นก็มีคำสั่ง ให้เทศบาลหรือ ศาล ปกครองสูงสุดก็มีคำสั่งถึงที่สุดคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับ ว่าให้รื้อยืนตามศาลชั้นต้นโดยให้ปฏิบัติภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะฮะ คดีมันถึงที่สุดไป แล้วเนี่ยมันคงจะทำอะไรค่อนข้างยากในที่ดีในในคดีนี้ ประเด็นเหตุผลสำคัญของศาลก็คือบอกว่า ถนนเนี้ยมันเป็นถนนสาธารณะ นะฮะซึ่งจะต้องใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะนะฮะการที่จะเอามาทำตลาดเนี่ยมันขัดต่อหลักการถ้าหากว่าถนนนี้ไม่ได้ใช้เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือต้อง ถอนสภาพ ซึ่งจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติซะก่อนแล้วก็ถอนสภาพตรงนี้ซะก่อนแล้วก็ค่อยมา ทำเป็นตลาดนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเทศบาลเขาทำผิดขั้นตอน พูดง่ายๆก็คือทำผิดขั้นตอนถ้าอยากจะทำตรงนี้ให้เป็นตลาดเนี่ยเขาจะต้องไปขอออกเป็นพระราชบัญญัติในการเพิกถอนสภาพจากถนนเนี่ยมาเป็นที่สาธารณะธรรมดาเพื่อที่จะมาใช้ทำประโยชน์ตรงนี้ได้ดังนั้นกระบวนการตรงนี้คำพิพากษาของศาลก็ออกมาในลักษณะนี้นะฮะประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเทศบาลเนี่ยไม่มีทางที่จะทำอะไรเลย นอกจากต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลถ้าไม่ทำตามเนี่ยเขาก็จะมีปัญหากับทางด้านศาลทันทีเพราะว่าศาลสั่งว่าให้รื้อถอนภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะฮะ
แล้วกลุ่มพ่อค้าแม่ขายเหล่านี้สามารถดำเนินการอะไรกับเทศบาลได้บ้างไหมคะอาจารย์
ครับ ทีนี้เทศบาลก็ต้องทำแต่ทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่ามาทำเนี่ยกระบวนการเนี่ยชาวบ้านอาจจะมีการอุทธรณ์คัดค้านอะไรไปก็ว่าไปนะฮะ โดยอาศัยสิทธิในเรื่องของการบอกว่าเป็นเรื่องสัญญาที่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเหมือนกันในการที่จะจัดทำเป็น ตลาดอยู่ที่นี่นะฮะแต่ว่าในที่สุดเนี่ย ประเด็นในเรื่องของการที่เทศบาลเขาผิดระดับขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ในที่สุดก็ก็จะไปอยู่นานอีกเนาะมากนักไม่ได้นะฮะเพียงแต่กระบวนการตรงเนี้ยเขาจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ประเภทที่มาถึงวันนี้แล้วหรือพรุ่งนี้จริงๆในโดยหลักการนี้มันไม่ถูกนะฮะแต่ว่ายังไงเขาต้องมีให้เวลาไว้อีกสักเล็กน้อยแต่ว่าต้องอย่าให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันผมไม่รู้ว่าเขาได้รับคำสั่งตรงนี้เนี่ยคำพิพากษาของศาลเนี่ยสิบสองตุลา นะฮะ ตั้งแต่ปีห้าห้านะครับที่เขาเขาอ่านมาศาลอุทธรณ์จริงๆแล้วมันเลยมาเยอะแล้วนะฮะพอพูดไปแล้วเนี่ยมันเลยมาเยอะแล้วเขาถึง เหมือนกับไฟลนก้นน่ะต้องส่งเมื่อเมื่อวานให้รื้อวันนี้นะฮะเพราะนั้นก็เลยทำให้กระบวนการดูมันเร็วเหลือเกินนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ย ก็ ถ้ามีกระบวนการเขาเริ่มรื้อแล้วก็มันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยทางเทศบาลเขาก็จะสบายใจ นะครับเพราะว่าเขาบอกเอออย่างนั้นก็ทำได้แต่ส่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนว่าอย่างอีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านตลาดชาวตลาดที่อยู่ที่นี่ก็อาจจะมีการฟ้องร้องมีอุทธรณ์มีอะไรก็ว่าไปมันก็อาจจะทำให้คดีมันช้าลงแต่ในที่สุดก็คือต้องรื้อ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมครับพวกเราทุกๆคนที่อยู่ในห้องส่งนี้ด้วยทางรายการประสานงานไปยังนายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงนะคะก็คือนายกประเสริฐวชิระเขื่อนขันธ์พร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะท่านนายกประเสริฐค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับสวัสดีท่านท่านผู้ชมแล้วก็ ลูกบ้านผมที่อยู่ในห้องส่งด้วยนะครับต้องขออภัยวันนี้ไม่ไม่สามารถไปไปออกรายการได้นะครับเพราะว่าพอดีติดราชการนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่สิ่งที่ลูกบ้านไม่สบายใจก็คือติดวันนี้หรือพรุ่งพรุ่งนี้นะฮะประกาศดังกล่าวเนี่ยท่านนายกพอพอมีคำตอบหรือมีคำแนะนำอะไรให้กับพ่อค้าแม่ขายเหล่านี้บ้างไหมคะ
ครับก็ขออนุญาตอย่างนี้นะครับพอดี
มีทางช่วยไหมคะ ค่ะ
ในรายละเอียดเนี่ยฝ่ายฝ่ายปฏิบัติเนี่ยจะเป็นทางปลัดเทศบาลที่ได้รับมอบหมายไปนะครับให้ดำเนินการแต่ว่าในในในเรื่องที่บอกว่าจะปิดปิดประกาศวันนี้แล้วหรือพรุ่งนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมผมได้สั่งการไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเพราะรู้ว่าปัญหามันจะจะค่อนข้างมีพอสมควรก็จะให้
ค่ะ
ดูขยับขยายแล้วก็คงจะต้องหลังจากวันนี้แล้วก็คงจะต้องเชิญผู้ประกอบการมานั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับคงคงไม่ได้รื้อพรุ่งนี้ทันทีครับ
อืมค่ะเดี๋ยวต้องเรียกนัดคุยกันนะคะแต่การเรียกนัดคุยกันที่ที่ท่านนายกบอกนี่จะเกิดขึ้นในเร็ววันไหมคะเพราะว่า
ผม
แม่ค้าพ่อขายนี่ใจเต้นตุบๆเลยนะคะเพราะว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะทำยังไงดีจะจะเกิดขึ้นภายในเร็ววันไหมคะที่นัดมาคุยกันนะคะท่าน
ก็ก็คงจะเร็วครับเพราะว่าผมผมจริงๆผมผมเรียนคุณอนุมานะครับกับกับลูกท่านท่านผู้ประกอบการนะครับว่าจริงๆทางเทศบาลก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงแล้วก็เป็น
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราก็เข้าใจนะครับว่าแม่ค้าเนี่ยก็ค้าขายกันมาช้านานแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนผมมาเป็นนายกเทศมนตรีครับว่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้าผมจำไม่ได้ตรงนั้นนะ แล้วก็ค้าขายกันมานาน นะเราก็เป็นห่วงว่าเขาจะไม่มีที่ทำมาหากินนะครับเคยพบกันหนหนึ่งที่มาพบผมที่เทศบาลเนี่ยผมก็เรียนไปนะครับว่าก็จะพยายามที่จะหาทางแล้วก็ที่จะช่วยเหลือเยียวยาผมเองก็ได้ตั้งคณะทำงานนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับผู้ประกอบการว่าตรงไหนที่คิดว่าเราจะพอผ่อนผันได้และทางเทศบาลสามารถที่จะแก้ไขกำหนดเป็นจุดผ่อนผันได้เนี่ยก็จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปค้าขายในในส่วนตรงนั้นก่อนนะครับช่วงที่ทางเทศบาลจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
ค่ะถ้าฟังอย่างที่ท่านนายกประเสริฐพูดนะพวกเราที่อยู่ในห้องส่งมีใครมีข้อเสนอ ทางออกยังไงบ้างไหมคะเชิญค่ะ
ครับคือผมอยากจะ เสนอว่าเรียกประชุมนี้ขอให้เร็วหน่อยนะครับวันนี้ใจร้อนมาก ครับผมและอย่างเรื่องการรื้อช่วงเนี้ยช่วงนี้หน้าฝนครับตกทุกวันเลยตกหนักด้วย
อืม อื
ท่านท่านเตรียมหาด้วยว่าจะให้เอายังไงกับพวกเราครับ
ค่ะก็ไปรื้อหน้าอื่นอย่างนั้นเหรอคะ
ก็บรรเทาไปก่อนนะครับตอนนี้ตกทุกวันครับตกหนักด้วยครับ
ฤดูอื่นอ๋อบรรเทาไปก่อน อ๋อค่ะเข้าใจคือเราก็ลำบากกันอยู่นะคะช่วงช่วงหน้าฝน
ครับ
นะคะค่ะอาจารย์เจษฎากรณีนี้อาจารย์เจษฎาพอมีข้อเสนอแนะท่านนายกยังไงบ้างไหมคะเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกๆฝ่ายนะแต่ว่าทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายอะนะคะค่ะ
ครับผมก็คิดว่าก็คงจะต้องมีหนังสือแจ้ง ถ้าถ้าสมมุติว่าทางศาลปกครองสูงสุดเร่งรัดมานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คงต้องมีหนังสือแจ้งศาลว่ากำลังดำเนินการแล้วก็กระบวนการจะทำอะไรต่อไปเพื่อแจ้งให้ศาลได้ทราบนะครับ
อืม
ส่วนกระบวนกระบวนการอื่นๆของทางผู้ค้าถ้ามีสิทธิที่ดีกว่าก็อาจจะดำเนินการอะไรก็ว่ากันไปในส่วนนั้น
ทาง ทางผู้ค้านี่สามารถที่จะยื่นฎีกาได้ไหมคะ
เอ่อเผอิญเราไม่ได้เข้าไปเป็นเป็นคู่กรณี
ผู้กรณี
ในในคดีนี้ตั้งแต่ต้นสมมตินะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยฟ้องมีการฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยพวกเรารู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรายื่นคำร้องเข้าไปขอเป็นผู้ร้องสอดอยู่ในคดีนี้มันก็จะทำให้เราเข้าไปอยู่ในกระบวนการได้แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อไปสู่ถึงศาลปกครองสูงสุดแล้วคดีมันถึงที่สุดแล้ว นะฮะต่อให้เราเข้าไปในศาลชั้นต้นถ้าออกไปแล้วออกมาเนี่ยคำพิพากษาเหมือนเดิมเราก็ต้องแพ้เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นมันต้องมีอะไรที่มันเป็นสิทธิที่ดีกว่า นะฮะในกระบวนการยังไงก็ตามเนี่ยตรงในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าเทศบาลเองเนี่ยเขามีความประสงค์ที่จะมาทำเป็นตลาด ก็ให้ไปดำเนินการให้มันถูกต้องซะก็คือไปออกเป็นพระราชบัญญัติเพิกถอนสภาพของถนนสาธารณะให้เป็นสาธารณะธรรมดาต่อไป
ทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วก็ ทำได้ในกระบวนการนะครับทีนี้ทางเทศบาลเขาก็มีจุดอันหนึ่งในเรื่องของการผ่อนผันเป็นจุดผ่อนผันที่จะให้ค้าขายอยู่ในถนนหนทางอะไรอันนั้นเข้าไปออกมาตรการผ่อนผันนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ทางผู้ค้าเขาอีกเหมือนผู้ค้าที่อยู่ข้างหลังนะฮะที่เป็นตึกแถว เขาจะยินยอมมากน้อยอย่างไรถ้าหากว่าไปทำเป็นจุดผ่อนผันในบริเวณนั้นแล้วก็ยังมีหลังคามีอะไรซึ่งจะเขาอาจจะ ฟ้องร้องอีกเป็นเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ขอถามตรงนี้ที่ว่าอ่าตลาดเนี่ยมีมาก่อนแล้ว ทีนี้อ่าตึกเนี่ยมาสร้างทีหลังนี่
ประเด็นประเด็นมันคงไม่ใช่ว่ามาก่อนมาหลัง
ใครมาก่อนอืม
อืม
กระบวนการเนี่ยถนนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถนนสาธารณะเนี่ยมันมีประโยชน์เพื่อไว้ใช้ทุกคนมีสิทธิ์จะได้ใช้ ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาสร้างเป็นตลาด นะฮะอันนี้มันเป็นประเด็นตรงนี้เพราะนั้นถ้าจะทำเป็นตลาดเนี่ยมันจะต้องเป็นที่สาธารณะธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะฮะ
อาจารย์ใหญ่ครับถ้าอย่างนั้นเอาผมสอบถามในเมื่อถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ ถ้าเกิดว่าเขารื้อหลังคาถาวรตรงนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมาตั้งตลาดเองชั่วคราว มีสิทธิ์ไหมครับ
ถ้ามันเป็นถนนสาธารณะแล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ทางเทศบาลก็มีอำนาจดูแลในเรื่องพื้นที่ที่เป็นสาธารณะ
ครับ อย่างเดียว
นะครับเขาก็จะต้องเป็นคนดำเนินการนะครับถ้าใครเข้ามาก็ต้องถือว่าเป็นบุกรุกได้เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยของพวกเราไม่บุกรุกเนี่ยเพราะเนื่องจากเรามีข้อตกลงกับกับทางด้านเทศบาลได้เข้ามาอยู่เขายอมให้เราเข้ามาอยู่
เราจึงอยู่ได้
นะครับเพราะเราถึงอยู่ได้
ค่ะยังไงก็ตามนะคะท่านท่านนายกประเสริฐคะ
ค่ะแต่ถ้า
ครับ
ค่ะในในแนวทางตรงนี้ท่านนายกพอมีมีแผนมีมาตรการรองรับอยู่ใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ครับผมก็ทางเทศบาลเนี่ยที่ผมผมเรียนคุณอนุมาแต่ต้นนะครับว่าก็เป็นห่วงใยเพราะว่าก็ถือว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการก็อยู่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยค้าขายกันเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับเราก็เป็นห่วงว่ากลัวจะไม่มีที่ค้าขายแล้วก็เนื่องจากเมืองพระประแดงเนี่ยมันพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ประกอบการค้าครับเราก็พยายามดูนี่ก็สั่งทางฝ่ายประจำทางปลัดเทศบาลก็ให้ท่านคณะทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะได้เชิญผู้ประกอบการมาพูดคุยกันว่าเราจะกำหนดจุดผ่อนผันอย่างไรในช่วงที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลก็คงมีแนวทางอยู่กับท่านคุณอนุมาครับ
ค่ะ ค่ะก็จะสอดคล้องกับที่อาจารย์เจษฎาบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ายังพอมีทางออกของปัญหาแล้วก็การรื้อตลาดไม่ได้เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แน่นอนนะคะพรุ่งนี้ยังไปขายของกันได้อยู่ใช่ไหมคะท่านนายกคะ
พรุ่งนี้ก็คงจะจะให้ให้ค้าขายได้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนัดประชุมกันก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนก็เป็นห่วงอย่างเดียวคือทางทางท่านท่านที่เป็นโจทก์ฟ้องนะครับก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายทางฝ่ายโจทก์ฟ้องก็พยายามเร่งรัดนะครับที่จะให้มีการดำเนินการรื้อถอนให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่า
อืม
ก็เข้าใจปัญหาทั้งสองฝ่ายเทศบาลก็คงจะต้องเชิญมาพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็จะกำหนดอันเวลาให้แน่นอนนะครับว่าถ้าเผื่อผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเนี่ยแล้วก็พอใจในในจุดที่เรากำหนดเป็นจุดผ่อนผันให้ใหม่ในช่วงเวลาที่มีการรื้อถอนเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยหลักแล้วพวกเราผู้ประกอบการก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเทศบาลในการแก้ปัญหาเนาะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะพวกเราพวกเรายินดีนะคะด้านล่างมีใครอยากจะเสนอท่านนายกเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะเชิญค่ะ
อยากจะเรียนให้นายกแบบว่าทราบแบบว่าอยากจะแบบเพิ่งไอ้แบบว่าถนนสาธารณะให้แบบจัดเป็นตลาดอย่างที่ท่านถูกต้อง
อาจารย์เจษฎาว่านะคะ
ใช่อย่างอาจารย์เกษดาว่าเมื่อกี้เนี่ย จากถนนสาธารณะให้เป็นตลาดถูกต้องเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าจะได้อยู่ในที่เดิมจะได้ไม่ต้องลำบากครับ
อืมค่ะ
ได้ไหมครับท่าน
ถามปุ๊บเอาคำตอบปั๊บเลยเหรอคะแหมนะเดี๋ยวท่านนายกถามว่างั้นผมเป็นสมัยหน้าต่อเลยได้ไหมครับ อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ว่าคือคือเราเข้าใจความรู้สึกนะฮะการค้าขายมันก็คือเส้นทางในการเลี้ยงชีวิตนะฮะถ้าเรายังมีที่ทำกินอยู่นั่นหมายความว่าเราก็ดูแลครอบครัวของเราได้แต่ว่าต้องให้เวลาทางท่านนายกหาวิธีแก้ไขปัญหาแต่ทุกคนก็ต้องอยู่ในกฎกติกาข้อกฎหมายด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกก็ดีหรือว่าพวกเราผู้ประกอบการก็ดีต้องเคารพกฎหมายกันด้วยนะคะอาจารย์เจษฎาครับในส่วนของชาวบ้านอาจารย์เสนอเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมในช่วงที่รอดำเนินการเนี่ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าทางเทศบาลเขาผ่อนผันให้แล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีนโยบายในเรื่องกำหนดจุดผ่อนผัน
ค่ะ
นะฮะอันนี้น่าจะช่วยได้ในระยะหนึ่งนะครับแล้วกระบวนการในเรื่องการที่จะออกเป็นพระราชบัญญัติในการเพิกถอนสภาพของที่ดินเนี่ยคงจะต้องใช้เวลานาน
อืม
อาจจะหลายปี นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าสภานะครับ
แล้วเขาผ่อนผันกันเป็นปีได้ไหมคะอาจารย์
กระบวนการนี้ตอนนี้เนี่ยทางผู้ฟ้องคดีก็คงจะใช้มาตรการทางศาลนะครับกดดันทางด้านเทศบาล
ใช่ใช่
นะครับก็คงจะกดดันมากเทศบาลก็อาจจะ ไม่มีช่องทางอย่างอื่นแต่ว่าอาจจะมีช่องทางในเรื่องการกำหนดจุดผ่อนผันให้ได้บ้างนะครับ อันนั้นเดี๋ยวดูทางมาตรการของเทศบาลอีกที
ค่ะได้ค่ะยังไงฝากท่านนายกประเสริฐด้วยนะคะท่านนายกคะ
ครับผม
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวทางรายการจะติดตามความคืบหน้าอีกครั้งถ้าหากว่าพวกเราผู้ค้ามีความคืบหน้ายังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะแต่สำหรับรายการสถานีประชาชนยินดีต้อนรับทุกท่านนะถ้าหากว่าเดือดร้อนก็สามารถมาได้มาถูกนะคะ <laughs> เอาละค่ะขอบคุณท่านนายกประเสริฐวชิระเขื่อนขันธ์อย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะก็พวกเราให้เวลาท่านนายกนิดหนึ่งนะคะเพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกันขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่เป็นตัวแทนมาพูดคุยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะก็แจ้งเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนได้ค่ะเราพร้อมเป็นสื่อกลางในการประสานงานแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหาค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์เจษฎาอนุจารีทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ